เอิงยังไม่ได้กดเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดี เฮ้ย ยังไม่ได้กด
กดแล้ว
โอเค สวัสดี
เอาดีๆ
สวัสดีครับพบกับ channel KAMSING Family วันนี้เราก็จะมาซื้อไวโอเลต
อะไรซื้อกล้อง
นั่นแหละ
กับไวเลส
อ่ะ
ไวอะไรนะ
ไวโอเลต
ครูทำงานก่อนตอนนี้ทำไม
รอกล้องอยู่กล้องที่เบสจะเลือกมันไม่มี
มันมีแต่มันอยู่ข้างบน ถ้าภูยังเล่นอยู่แล้วภูไม่ทำงานเบสจะฉีกหนึ่ง
ถ่ายตอนโบ๊ทเตะบอล
สองเบสฉีกจริงๆนะ
แต่ช่วงนี้อ่ะมันก็ได้แก่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ก็ตอนนี้นะครับ
แต่ถ้าเขาซ่อมไม่ได้เขาจะคืนเงินให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในราคากล้องทีแรก
กำลังจะซื้อ ส้ม
กล้อง
นั่นแหละ
โอ้
เป็นบริษัทประกันภัยประกันชีวิตก็
เฮ้ย
เรื่อง
เฮ้ยฉีกไปเลยเพราะอันนี้มันเป็นเด็กจริง อันนี้มันเป็นเด็กเสริม
ถ้าเขาไปซ่อม
ทุกคนอยากให้เบสฉีกไหมคะ
จะให้เขาไปซ่อมมาค่ะจะให้ไปรับสินค้าที่บ้านก็ได้แต่มันจะมีค่าใช้จ่าย
ไม่ฉีกแล้วกัดแล้วกันนะ
เพราะว่าแมสก็บอกมาว่าประมาณ
ทุกคนอยากให้วดโยนโทรศัพท์เบสนะครับ
ร้อยถึงห้าร้อย แต่ว่าถ้าเราเขามาฝาก
ไม่
ผมว่าจะโยนให้จนมันพังเลยนะ
ไว้ที่นี่ใช่ไหมคะ ไม่ต้องค่ะ ฟรีเลยค่ะก็ค่ะอันนี้คุ้มครองในกรณีที่ว่าเราใช้งานถูกวิธี
ว่าจะแจกเสื้อนี้ ให้ตัวเอง
ร่วงแตกพัง
ไม่มีใครอยากได้เสื้อโบ๊ทหรอกเขาก็ต้องอยากได้เสื้อแบบ
ติดต่ออาเลียนได้ได้โดยตรงค่ะ
นักฟุตบอลชื่อดัง
อย่างหล่นน้ำเนี่ยอะ
เขาก็ต้องอยากได้แบบชาริลเชปุย
แล้วมันอาจจะติดต่อขอคืนเงินเงี้ยค่ะ
จะคุยก็
พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาอะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อลูกค้าได้
ภูวรักษ์ไม่มีใครอยากได้หรอกเสื้อ
เอ
ช่วงหลังๆมานี่ลูกค้าทำจอแตกมีอาเลียนเข้าเข้าเครื่องไปอีก
อเดี๋ยวอนาคตว่าจะไม่ให้ใครเลย
ให้พี่แกะเดี๋ยวหนูจะถ่ายตอนพี่แกะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
วะ
ตัวเล็กไม่เล่นกล้องเหรอ
ตัวเล็กเล่นแต่วันการ์ดค่ะ กล้องเกิ้งอะไรไม่ทำทั้งนั้นอะ
อะไรอ่ะ
รูปก็ไม่ถ่าย
ให้ให้พี่สาวถ่ายให้ก็พอแล้ว
ใหญ่กว่าหนากว่าเฮ้ยไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทของฉัน
เฮ้ยขอ เฮ้ยขอดิ
เฮ้ยสวยว่ะอันเนี้ย
เฮ้ย
อ่ะทุกคนยิ้มนะไปถ่ายรูปอยู่ยิ้มหนึ่งว่า
อยู่ได้ไกลขนาดไหน
อันนี้เหรอ
มันมีช่องให้ดูด้วยอะตรงเนี้ย
มันต้องดูสเปค
เครื่องนี้ยังไม่มีเลยอยากจะรีวิวมากเลยว่าอันนี้กับอันนี้มันต่างกัน
ขอ
อุ้ยไม่ได้สามอันเนี่ยพอดีอ่ะโบ๊ทเบสพ่อ
ใช่ครับผม ไม่ใช่มันจะเป็นตัวรับตัวหนึ่ง
อ๋องั้นก็พอดีเท่ากับใช้สองแล้วก็รับหนึ่ง
ใช่
ก็ตัวรับก็เป็นประตูตัวส่งก็เป็นกองกลาง
อ่าใช่ใช่
เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ย
ตัวยิงอ่ะ
กองหน้า
ตัวยิงไม่มีไม่ได้ซื้อ
ไหนพูเอาไหน
ว่าจะเอาเนี่ยเอามาถ่ายรูปพี่เบส
โอ้โหให้มันจริงเถอะ แคนนอนมาเฉย ทุกคนเบสเปลี่ยนใจจะมาเอาแคนนอนแล้วอะ
สี
<laughs> งั้นหนูขอลองสีภาพก่อน
สี
สวัสดี คนดู ทางบ้าน หนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
เราเปลี่ยนแล้ว ตอนแรกเราจะเอาโซนี่ตัวใหม่ แต่ว่าเมื่อกี้ดูแคนนอนแล้วก็รู้สึกว่า ตอนเนี้ยเนี่ยเราใช้โซนี่อยู่เราเปลี่ยนบ้างดีกว่าเนาะ เอาแคนนอนเนาะ
แคนนอนอย่างที่เพลงเจนนี่บอกนะว่า แคนนอนแคนนอน บิชนาเลโซโล
ตัวสี่นะ เนี่ยก็ยังเคยมีอันนี้คือตัวที่ร้านที่เคยผ่านผ่านมา
น่าเบื่อหิวข้าวแล้ว ไม่อยาก
ไปกินข้าวก่อนปะล่ะ
ว่ามันหมื่นหก
แล้วค่อยกลับมามาเอากล้อง เพราะว่ากล้องรอชาร์จอยู่ ไป อะไรผู้บ่นอะไร กินข้าวเสร็จแล้วพูด
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะตอนนี้เรากำลังไปรับกล้องนะคะไอ้ ไป คลิปหน้าจะเป็นคลิปเตะบอลแล้วนะ ขอให้ทุกคนมาดูกันนะ เออ ไม่ดู
รู้ได้ไงไม่ยังไม่ได้ไปถ่ายเลย
ถ่ายพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ก็เตะ
เบสไม่ได้บอกว่าเบสจะไปถ่ายเลย
อ้าวก็เบนก็ต้องไปอ่ะ
งง
ดูทุกคนกล้อง ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ซูมอยู่อู้ แคนนอนบิชนั่นนะโซโล แช่แช่ ถ่ายตัวเองแบบนี้นะครับ มันก็แค่หมุนฟุ๊บ
อืม ต้องตื่นเต้นปะ
แล้วก็พออย่างนี้เราก็เก็บใส่ ปึ๊บ
แล้วก็ใหญ่ด้วย
สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
คล่องตัวไหมอ่ะ
จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
ถ้ามีคนถ่ายให้ไม่ต้องกลัว แต่แม่ก็เป็นคนถ่ายให้แต่ว่า
คิดถึงเธอไม่มีวันเลิกกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คน
เดี๋ยวลองดูว่า
เพื่อเป็นไออุ่น เหรอ อุ้ย ร่วง
เก็บเลย
เก็บก่อน ใส่ไหม
เอาร้อง
ถามอะไรอะไรก็ให้เดี๋ยวขอตั้งใครพอด้วยตัวเองเจ็บปากจังเลยรู้ไหมเอาออกเถอะนะเจ็บมากเลยนะ มันเจ็บมากๆเลยครับ เฮ้ย มีเรื่องป่ะ หูแตกกันพอดี เฮ้ยหูแตกไหมเนี่ย บิชนั่นนั่นโซโลตูรึก เฮ้ย มีเรื่องป่ะ หูแตกกันพอดี เฮ้ยหูแตกไหมเนี่ย
โอ้ยนี่เรียกว่าอะไรที่แกติดอยู่อะ
ไวโอเลต เออเธอกันรักเบาเบาชาลารักเบาเบาจะไม่ต้องมา
คนเมาไม่เอาหรอก
ไม่เอา หรอก
เธอรู้ไหมเธอน่ารักตอนเมาโอเธอน่ารักเบาเบา
ปวดขา ขา
สรุปแล้วโบ๊ทเอาตัวนี้แต่เบสชอบตัวนู้นเพราะฉะนั้น
ไม่ชอบตัวเก่า
เบสชอบตัวเก่าเบสชอบตัวใหม่เพราะฉะนั้นต่างคนต่างเอากล้องไปคนละใหม่
ถ้าให้ภูถือตัวนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะไม่ได้ดูคลิปหรอกค่ะ
อ่ะ ถ้าเบสถืออันเนี้ยมันก็ไม่เข้ากับเบสสีขาวของเบสดีกว่า เบสต้องว่าสีดำก็เป็นผู้ชายอะนะ อืม
โบ๊ทจะเป็นพ่อบ้านไลก้าในอนาคตค่ะ
พ่อบ้านไลก้าอะไรอ่ะ
เอาเอานั่นก็นักฟุตบอลเขาชอบถ่ายรูปแบบไลก้าไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวโบทโตก่อน
แบบ แบบเจชนาทิพย์อะไรอย่างเงี้ย
สาระอยู่เย็น
โอ้โหน้องผู้จ่ายตังค์ว่ะรอบเนี้ย
อุ้ย
อ่ะรับมอบรับมอบครับผมรับมอบครับผม
เออ
ครับผม
โอ้โห
เขาอยากให้ตัวนี้มากสนใจเลย
อุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์
ลองลองลอง
อุ้ย
เอ้ยจ่ายก่อน
ฮะเอาเร็วเร็วเร็ว
แม่
นี่ไง
อิจฉากันนะสิท่า
เดี๋ยวรอดู
<laughs>
ต้องอิจฉาหรอกกล้องกล้องเอาไปก็เอาแต่ถ่าย
ถ่ายให้ทุกคนดูแหละ
กล้องเนี่ย
พอดีอันนี้สามร้อยห้า
กล้องเนี่ยมันสามารถ ทำให้เราได้เงิน
พอดีเลยกำลังผ่านแก๊ส
<laughs>
ขอบคุณแฟนๆแล้วก็ขอบคุณร้านแล้วก็ขอบคุณสถานที่
ขอบคุณเบสเนี่ย
ขอบคุณ
เบสเป็นคนซื้อ
ขอบคุณเบสขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่เป็นบ้าทำให้ทุกคนมาดูโบ๊ทกันเยอะๆ
<laughs> ไปแล้วเพ้อกับ โอ้โห โอ้โห ปิดคลิปด้วย
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อพลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ
ไป
เซ็นเซอร์ทะเบียนรถ
<laughs> ไป